สวัสดีครับ ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผมวันนี้พาพี่น้องมา รีวิว จุฬา180 cm ครับ180 เซนก้านลานนะครับเนาะ ชิบ ตัวนี้เป็นมัดขาวๆก่อนครับ เดี๋ยว ก็ถอดแยก ชิ้นทรงเนาะครับเนาะ แล้วสิวัดให้เบิ่งว่าเท่าใดครับ ตัวนี้ลงมานี่60ครับหัว60อก60ครับ ส่วนล่างนี้50ครับผม50เนาะ ปีก180ครับ ส่วนขากบยาวลงมานี่เนาะครับ ขากบ132ส่วน ตรงเอว20ครับ แต่ตอนผมวัดสิอยู่มุมนี้เนาะ อยู่มุม19ฝั่งนี้ก็ซ้ำกันครับผม ส่วนยื่นขึ้นมานี่อยู่ประมาณ24ครับ24ถ้าวัดจากข้างล่างขึ้นไป25ครับ ส่วนขายัง สายแรงขากบเนาะครับเนาะ อยู่60 68ครับ69 68ครับ69นี่นะครับผม ประมาณ นี่ให้เบิ่งสภาพงานเนาะ อันนี้เป็นแค่ มัดขาวๆ ประกอบทรงให้ เจ้าของว่าวเบิ่งเนาะครับเนาะ สายแรงหัวยังบ่ทันได้มัดครับ ผมก็สิใส่อยู่ประมาณ ข้างละ ประมาณนี้ครับ ข้างละ9เนาะ <coughs> สภาพ ตัวนี้เป็นว่าวก้านลานนะผม จะ ประมาณนี้ครับผมก็ สวัสดีครับ